เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขุสุขคนครับ คือเก่าเหมือนเดิมแล้วครับ
ดอกก็ดอก
เข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าครับ <laughs> เพราะระยะนี้เห็ดออกมาหาเห็ดก่อนครับวันนี้เรามากันสองคนครับมากับบ่าวเสพสองคน พากันมาหาเบิ่งเห็ดระโงกครับ มากันตอนบ่ายแล้วล่ะครับ ช่วงเช้าฝนตก บ่ได้ไปใส่มาใส่เลยช่วงเช้า พอฝนเช้าตกแล้วก็พากันมาช่วงบ่าย เอาคือเก่าครับ ป่าเขาลำเนาไพรเหมือนเดิม ตามไปเบิ่งไปชมด้วยกันครับผม โอ้ยครับเจอแล้วครับ บานมืด
เขาบอดอกบาน
เออมา แต่ว่านี่พอดีคักหนึ่งแต่ว่านี่มันบานหมดแล้วมัน บานแล้วก็ถึกฝนน้ำกับเปื่อยเนาะ
ถอยหลัง
ใช้ไว้เลยครับโอ้เสียดายดอกใหญ่ เจอแล้วปะ
เดี๋ยวดอกนี้ได้ น่ะ แหกมัดคือละที ป้าใส่มุงมง
ดอกประเดิม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อน
ดอกแรกแหกหมาน เจอไข่อีกแล้วครับ สวยๆเลย มันลอยอยู่ทางดินเลยเนาะ
อ้าว ไอ้เห็นไข่เห็นไข่เห็นไข่แล้ว
ไป ลุยครับบานี้
เห็นไข่อีกแล้ว
เห็นอีกแล้วบ่
เฮ้ย
เอา
นี่เทที่เห็ดนอน
เออ
เกิดมันออกอีกแมลงเนาะ
ไข่ที่สองครับ
เอาแห้งมาดิแห้งมาดิ แต่ดอกจุ่มมันเห็นเล็กน้อย
อืมเห็ดนาแหละ โอ้เห็ดอย่างน้อยพี่น้องเลย ดอกงามงามครับเห็นอยู่ตลอดเห็ดอันนี้แต่ว่าบ่จัก เลยบ่กล้ากินตีนกระตัน ดอกงามแข็งครับ เห็ดนาแหล่ครับ กำลังงามเลยตัวนี้ โอ้ยครับมือ ตาซอนครับ เห็ดหำฟ้านครับเหลืองงามขนาดครับเบิ่งมาแต่ไกลว่าแม่นเห็ดละโงกเหลือง เป็นกลุ่มเลยครับ สุดยอดเลย เอาครับ โอ้ย ผมจะเอาไปให้พ่อใหญ่ครับที่มาซับหน่อไม้น้ำกัน เพิ่นกินครับ เพิ่นกินกับข้าวได้เลยล่ะนี่ เบิ่งครับโอ้ยสุดยอดเลย งามครับ กุ้มเดียวครับ เกือบสิบดอก เห็นแต่ไกลแล้วครับ เห็ดเพิ่ง ดอกใหญ่ครับ มันงามงามพี่น้องไอ้เท่าเลย อืมเสียดายดิ เห็ดเพิ่งครับเห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งเท่า โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย สี่ดอกครับมีแต่ดอกใหญ่ๆครับเฮ้ย <laughs> เอาดอกนี้ก่อนครับมือ โอ้ยงามครับ อืม เบิ่งครับ อืม ครับ พี่น้องเอ้ย สี่ดอกเต็มๆ งามเดี๋ยวสิไปงามใส <laughs> โหดซะบักใหญ่ครับ บานดอกนึงครับ อีกสองดอกครับยังอยู่เลิกคักแท้ ครับโอ้นี่ดอกหนึ่ง ขาดเนาะ ครับ งามครับ ดอกหนึ่งครับจะเฮ็ดยัง โมเมนต์แล้วนี่มันไม่ใช่ ตีนมันตันกินบ่ได้ครับทิ่ม อีกกลุ่มหนึ่ง เห็ดนาแร่ครับ เพียบเลย เห็ดนาแร่เวลามันออกออกเป็นกลุ่มแบบนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอกครับ ดอกงามเลยครับ อืม อืม สองดอกครับ สองดอกครับ เห็ดผึ้งข้าวครับสองดอก กำลังงามเลย โอ้นี่คู่แฝดครับ โอ้สิปิดท้ายครับแท้ สิเต็มตาล่ะ
เอาเลย
งามครับ ครับมันมาเรียอย่างอยู่แจนี้
ไป
งามครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ
เนาะ
มันอุ้ยมองออก
อืม
อ้าวเนี่ย มันวนออกนะคนต้นไม้เลย
ไข่ อืม
อุ้ยไม่เห็นแต่มาว่านี่ก็บอกเข้ามานี่อยู่
บ่เห็นโหนมันพักเอาเนี่ย
บ่เห็นบ่เห็นเออ
อ๋อแต่บ่ได้ปิ้งเลยโอ้คักคักคัก อือหือดอกใหญ่
อืม
ปิ้งแซ่บปิ้งนัวเลยปิ้งก็แซ่บได้เนาะ
ยังดีนะบ่ถึงน้ำเนาะ
อืม
มันยังบ่เปื่อย
ยังไง แล้วก็ว่าอยู่ฮะ
ฮาด
กะไทยลามาเลยบ่เหลือไทยลามานี่ พะย่างไปย่างมาก็
อ่า
บานก็เอาเออคักคักคักมันเต็มเลยแล้วบัดกระตาเฮาก็เลย
สองไข่ แต่ไม่รู้ว่าไข่อะไร น่าจะเป็นไข่เห็ดระโงกเหลือง เออไข่เห็ดระโงกเหลืองอีหลี โอ้ยกำลังงามเลยครับ ระโงกขาว เหลืองกับผ้าครับ เห็ดหมากครับ เอาคือเก่าละ บานหมดแหละครับโอ้ มันสองดอก อยู่นี่อีกสองดอกนี่ ตัวนี้ยังโอเคอยู่ สองดอกบักใหญ่ เบิ่งครับดอกนี่ บักใหญ่ของแท้ <laughs> ใส่บ่ได้เลย แต่ถ้าฝนบ่ตกมันก็บ่มันก็บ่เปื่อยดอก เหลืองครับดอกเดียว อืมเห็ดหน้าแร่ครับ เขียวปานเห็ดไข่เลย บางคนก็เอิ้นเห็ดนามอง เป็นกุ้มอยู่เลยเลยเห็ดนาแร่ เต็มไปหมดเลย ครับ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่เลยครับ เอาดอกนี้ดอกเดียวพอดอกนี้บ่เอานี่เอาฮะ เห็ดท่าน <laughs> ส่วนเห็ดแดงนี่สิเลือกเอา เอาดอกที่มันแข็งๆนะ เห็ดระโงกเหลือง อืม โอ้ยจะได้เด้อ บังครับ อันนี้เจอเห็ดบานครับ เต็มป่าหนึ่ง สามดอกแดงงามครับสองดอกพอ
ได้หลายบ่โอ้เต็มตา
ใครเห็นละโงกบ่
อืม
โอ้ยก็เต็มตาแล้ว
อืมข้าวสิกินไงสิ
โอ้ แต่งามเลยมันบ่มีคนเอาครับ
เขาบ่กินกันบ่
อ่า มันอุดมสมบูรณ์เพราะเห็ดเห็ดประเทศนอกกันนี่ฮะ
เฮ้ยเฮ็ดขาใหญ่ตัวนี้ อ๋อเฮ็ดแล้วผมอยากเฮ็ดบุ
ครับ ไม่หลายวะ
อืมพอได้อยู่ได้ อืม ตามใหญ่ซื่อ <laughs> โอ้ ดูนะ
หลายโพดเฮ็ดว่าพื้นเฮ็ดนะบูด ฮะเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ
อืม
นี่ของเบ้าแซบ เบ้าแซบสองรอบนี้นี่รอบที่สอง ผมเพิ่งเป็นรอบเล็ก มาช่วงบ่ายน้ำกัน สุดยอดครับ
มีคนมาแย่งเลยเนาะ
มีคนมาแย่ง ส่วนมากนี่เฮ็ดแบบนี้เขาบ่ค่อยเอา
อืม
ส่วนมากอยากเน้นไปทางเฮ็ดระโงกหรือว่าเฮ็ดหน้าแร่เฮ็ดกอเนาะ
เออเพราะฉะนั้นมันพูดดิอืม
โอ้สุดยอดครับผลงานของวันนี้เฮ็ดสมัปปีเฮ็ดรวมครับผม ได้พ่อแกงคือเก่า ที่จะดอกงามครับ อืม
ผ่านไปคืนนี้ก็เป็นไรต่าง โอ้ยคันนี่คันเลือดแตกซะ
อืม
ก็มีมันมีไข่ออกที่เรามีมีไข่น่ะ นอกจากว่าบ่
อืม
ไป
ครับวันนี้
อืม
มือใหม่ยังว่ากันไหมมือนี้ซ้ำนี้ครับผม มืออื่นก็มาคือเก่านะมาหาเฮ็ดคือเก่า แต่มือต่อไปจังสิมาเอาหน่อไม้
เออเอาไป
ช่วงนี้เอาเฮ็ดซะก่อนผมเฮ็ดยังมีเนาะ
อืม
ก่อนมันสิวาย
นั่นแหละก่อนก่อนที่บริเห็นเห็ด
นี่ผม ไปครับ
ไปไป
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
ไปไปไป
ไปมาดำลุก